กูขโมยขโมยเด็กแบบ
อ่ะ ครับ PotGy Channel วันนี้
แองแฟร์กับลิงโจ๊กเกอร์
แองแฟร์กับลิ
ลิ้นเฮียเลย
บอสมึงอย่าทำเสียเวลาบอสมึงทุกเรื่องอะเวลาตลอด
นี่ไงก็แองแฟร์
งั้นวันนี้เรา Retro Fight ก็ไม่มีรายถ่ายเล่น
เด็กเดิมๆ
เหมือน
เลโท
แคน
เดิมครับ
ครับ deck เดิมนะเลโทเพิ่ม
เดิม
trigger เข้าไป
โนวาควา
อันนี้ก็คือตามที่บริษัทเขาอยากให้เราเล่นตอนนี้ก่อน ไม่มันออกมาแค่นี้เราก็เล่นได้แค่นี้
ๆคีย์กับฮิวใหม่
ช่วยบอกบริษัทด้วยนะครับว่าอควาออกทีดีทีหลังอะเล่นยังไง
โอเคครับเชิญเลย แค่เดือนเมษาไม่นานหรอก
หลับหูหลับตาออกแล้วครับ
เขาก็ให้ถิกใหม่กูมาแล้วไง
ไม่มันไอ้มันเดี๋ยวเดือนเมษามันออกทีดีได้กล่องเดียวไงเขาก็เลยเลื่อน
มา หกครับ
อควาไป
หนึ่งครับ
สแตม
นิดนึง
เดอะฟังอาโด เทโบไลเซอร์
ดับเบิลเอ็ด
คัสตอม
นี่เอ็ดเดียวดับเบิลเอ็ด จวนหนึ่ง ไปครับ
อืมจินตนาการสิไลโด
สปอย
เทียติโต
คือแบบว่ามั่นใจมากเลยกับว่าเดทินนิ่งจะออก
แล้วมันมีสองกับสามแล้วนั่นน่ะ
อ่ะพี่ดู
แอดซิสมันเจออยู่แล้วล่ะสภาพนี้เออห้าพันก็ได้
โอ้ยห้าพันยิ้มยิ้มไปน่ารัก
มึงเอานี่ไปก็ไปเถอะ
ทำไมกูตายขนาดนี้อะ
ยังไม่ตายหรอก
เปิด เปิดคลิปมาได้ทีเอส
เอาคู่เจียนออกหนึ่งเอาไอ้นั่นออกหนึ่งเนี่ยได้นะ
อืมอืม
นี่ปะ
ไม่ไม่
อันนี้นี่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 
นี่นี่เออนั่นน่ะ
อ๋อนี่ไปนี่มาเถอะ
อันนี้มันใช้น้อยกว่า
ก็ปล่อยแดมไหลรัวๆไปก่อน
ไม่
เมดเหรอเจ้าเมด
อีอีเมจออกไปใบหนึ่งก็ได้นี่
อืม
รีมูฟ
ต้องใช้ขนาดนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรนี่ไม่ค่อยใช้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเสียคอร์สเรื่องเรื่อง
แตกมัน
แทกสิ
แตกมัน
เดี๋ยวลืมมารีมูฟ
เข้าครับ
เช็ค
ไว้ตรงนั้นน่ะ
กันตัวนี้ก่อน
ฮิวดรู
stand นี่เขาเปลี่ยนกฎใหม่ยังวะ
ได้
ไหลลุ
แบบว่าได้ stand ไม่ต้อง stand ก็ได้อะ ให้พลังอย่างเดียว
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าของใหม่ rule ใหม่มันมันให้เลือกได้
มันก็แก้สแตนออกเลย
หมื่นหกแวน
โนการ์ด
ของเก่ามันยังต้อง stand บังคับ
อืมกูเชียน อืมอืม เฮียแล้วไง
อ้าวหมดแล้วไปไปไป
เฮ้ยนั่นเจ้ามีกิฟต์แล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ
อ้าว อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เบิร์ดแล้ว แล้วไงอ่ะ
ระเบิดเวลา
ตอน be afraid
ยังไงจะไล่ใครสักคน
หมด เดี๋ยวได้
หมดอ่ะเสียดาย
โอ้ย
คือชักว่าวแล้วชักว่าวอีกเลย
ลงไป โชนิบัตโถ กลับเข้ากล่อง
แล้วก็เปลี่ยนจั่วก่อนเปล่า
นำนี้กลับไปไว้ใต้กองการ์ดคุณจากนั้นจั่วก่อน
จั่วก่อนแล้วก็
อยู่มันบอก
แล้วก็กลับกอง
สับเด็ก
อยู่มันบอกโซนีบัตโท
การ์ด
มันไป
มันโซบาสสอง
ไปไปเอามาจากไหนเนี่ย
โซบัสเอา
มันไม่ใช้คำช่วยวันนี้นะเว้ยในภาษาญี่ปุ่นนะ
โซบัตโถ
มันโซบัส มันโซบัสสองใบแล้ว
สตาปู
นี่แกโซบัสถึงสองใบเลยอย่างนั้นเหรอ
เขาใช้คำช่วยเขาใช้ตัวโอเว้ยโซบัส แต่บอกว่าโซโโซโอเข้าใจปะ โซคาระก็ได้
ไทยเหีย ติดแท็กให้ ตัวนี้
คนรีบ
แฮวะแฮวะแฮวะ
โถทำได้
เอาเอาเอาเลเซอร์มันตูดตูดสักใบไหมลุกก็ลุกทั้งแถวอยู่แล้วดิ
ไม่มีอ่ะ
เกมหนึ่งมันมีตัวเดียว
มันรีบอ่ะมันรีบอ่ะถิกเดียวจบ
เก้าพันตี
ถิกเดียวจบ
ฮิวพลังฮิว
หิวใหม่ปะ
ใหม่ดิ
ฮิวใหม่
อ้า
โอ้โห
ว
โอมา
แอ
รีบไง
จุดจบสายแห่
ตี
โอไมวะมู
จุดจบสายแห่ บวกห้าพัน
ก็ไม่เอา
หนึ่งที่เข้านะ
ก็มาดิ
เอาเข้าเลยเชิญเชิญ
คีพลังสแตนหน่อยสั
ไม่เข้า
ก็ต้องให้แวนอยู่
พลังข้างนี้
เอ้า
ห้าพันก็ไม่เข้าอยู่ดีเมื่อกี้
อ๋อที่เก่าอีก
ไม่เป็นไร
เออมันถิกเก่าไง
เหมือนกล้านี่เหมือนกล้า
อ่ะหมื่นเก้าตี
เต็มเดียว
ก็ปล่อยอีก ไอ้เชี่ยมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้อยู่สามใบแล้วเฮ้ย
พวกเดียวกัน
มึงมีเหรอมีแค่ใบเดียว
จบยัง
จบแล้วเลย
โอ้ยเขาไม่
ฮะ
เออคิงกิไม่มีลีเจียนนี่ว่า
เปลือง เขาไม่เปลืองมือเขาไม่ได้แดม อืม
ไบโต
เอาแล้ว
นี่มัน limit break เลย
ยังใช้ไม่ได้เอ้ยมีนี่ว่า
ตัวรีเวิร์สเหรอ
เมลสโตรม
โอ้มันล็อกมันล็อกตัวปลด limit ได้เลยเนี่ย
ต้องหาตัว retire แล้วเนี่ย
มันสองคีย์ด้วยดีเรื่องเรื่อง
ไม่มีไทย
อืม
นะฮะอะไรครับเขาของกัปตันไม่มีดีไทย
สกิล ยัดจิ้มแวนตีครั้งที่สี่จั่ว
เดี๋ยวนะมึง
เดี๋ยวนะหนึ่ง
พอเปล่า ขาดตัวนึงมั้ยล่ะ
แม่มันมีอยู่แล้วแหละมันมือแต่จะลงไม่ลงนั่นแหละ
ไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้
มันขาดใบหนึ่ง
มาขาดมาขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน ขาดใบหนึ่ง
มันต้องล็อกไปตัวนึงใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่มันต้องสี่ไอ้นี่มันหนึ่งสอง
ไม่ได้
ไอ้นี่มันลุกไม่ได้ไง
อืมแวนแวนไม่ใช่
หนึ่ง ไม่เป็นไร
แค่นั้นนะ
อ้าวนั่นมันลงไม่ได้แล้วแวมจะติด limit break อย่างเงี้ย
มันไม่ติดไง มันไม่มีไอ้นั่นน่ะตัวสลับ ไม่จริงๆอ่ะมันควรจะโดน เออมันเชี่ยมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ตีหนืดๆไปก่อน
เออเคยเห็นแล้ว
ไม่ต้องรีบร้อน
ตีเลยครับ
ตอนนี้ฝั่งคินยังสอยเลียกันเล่นๆอยู่
อ้าวโอ้โถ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  มาแล้ว
เพิ่งมา
เดี๋ยวก่อน จะได้ตัวหลักไปแล้ว
ตีข้างครับ
ไม่ให้คอร์สนั่นเอง
ได้นารุโฮโตนะ
ได้กูก็เป็นไงแล้ว
ฝั่งยูนี่
เขาก็เห็นมืออยู่แล้วตอนแรก
แม้ว่าจะมี drop zone ครบแล้วแต่ยัง
ก็ดึง
regen ไม่ได้
ไอยูไอยูมันใส่ที่เก่ามาสี่ใบปะ
ได้มัน legion ได้
อีกได้
มันมันมัน regen ไปแต่ก็ยัง
ก็ยังใช้ skill ไม่ได้
เพราะเอฟเฟกของมันจะต้องใช้ตอน regen ปะ
นี่ไงก็ใช้ได้แล้วนี่ไง อะไรนะ
เอฟเฟกดูว่าตอนนี้ที่ยูมันใช้ต้องใช้ใน turn ที่ regen อย่างเดียวปะ
ไอตัวนั้นไม่ใช่
หรือว่า regen แล้วติดตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไอ
เฉพาะ turn turn ที่ legion
ตัวไหน
ไอ้นี่อ่ะคู่ legion เนี่ย turn ที่ legion
ไม่ไอตัวไรเซอร์หลักมันอะ
อ๋อไอเนี่ยนะ
เออคู่ legion มันลุกอยู่แล้ว
ไอตัวหลักมันอะ
ไม่ตัวหลักมัน continue ตัวหลักเป็น
อืม
auto เลย
มันอยู่ที่คำว่าไรเซอร์ใบอื่น
งั้นถ้าจะบุกถ้าจะบุกให้ได้เต็มที่อาจจะต้องรอจังหวะ
ของคุณสแตนความสามารถถ้าอยู่ที่เจอยู่ บวกห้าพันให้ใช้ตัวที่ลุก
อืมใน turn เราด้วยป่ะ
อือฮึ
อืม เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันล็อกว่า turn อีกฝ่ายเดี๋ยวมันลุกจาก stand trigger แล้วมัน
ทำให้เสร็จก่อนพี่พี่จะพี่จะทำอะไรบ้าง
พี่จะรีเจียนอ่ะพี่พี่จะรีเจียนพี่ก็
ได้กี่สองอะ โซบะคืออะไรวะ
โซบัสบวกพลัง
อ๋อ
มันบวกมันบวกได้นี่
ติ๊กเน็ต โป๊ะ
อ๋อ
เออคือมันต้องพึ่งไอ้คู่เนี้ย แต่มันรีเจียนได้สองตัวนี่
ไม่อยู่ที่คำว่าไรเซอร์และวิน
ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้นี่มันรีเจียนได้สองตัวป่ะ
ไม่
หรือมัน
อืม
ใช้การ์ดแล้วอยู่ใน
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียว
คุณสแตนจากความสามารถของคุณ ถ้าอยู่ในที่ส่วนเท่ารีเจียนนี่ถูกเรียกว่าบวกห้าพันจบเทิร์น
โนว่าไม่มีตัวไม่ไม่มีรีเจียนสองเวอร์
นอกนอก นอกเทิร์นได้อย่างเงี้ย
ตัวหรอ
ฮะ
มันไม่บอกเทิร์นตัวเอง
เออก็ว่าอยู่แต่ว่ามันลุกมันให้ตัวที่ลุกไงไม่ได้ลุกตัวมัน
อืม
แต่คือลุกลุกลุกไอ้นั่นไอ้นั่นลุกลุกได้เหรอ
ลุกได้
หมื่นหก
ครับ
ตีข้าง
เรียนไม่ใช้ไม่ลงใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมันจะสอบ
ตี
ไม่แวนนั้นเป็นเกรดสาม
ตอนตี
พูดไป
แวนต้องเป็นไอ้นั่นไอ้บูเอฟ
ตีบวกหมื่น
เข้า สวย
สวย
อย่าเพิ่ง มารู้ก่อน
มึงใช้มึงใช้มึงได้ได้อยู่
มึงมึงมึงได้แล้ว
มึงได้ได้อยู่มึงเพิ่งลุกเลย
มึงได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
มันบังคับก็ดิ
ไม่ทันละ
มันไม่บังคับก็ใช้ไม่ได้แล้ว
มันสามารถไงเพราะฉะนั้นบังคับข้าม
อืม
เมื่อกี้ก็เล่นผิดสเต็ปตั้งแต่ไปตะแคงไอ้ตัวบู๊ที่หลังแล้วจับมันนั่งสแตนก่อน
แจ็คเก้ ได้พวกบอร์ดใช้สกิล <laughs> นึงนุ่มมือที่ไม่โกะอยู่
ใช้สกิล
มึงที่ไม่โกะอะไรเงี้ยได้บอร์ดใช้สกิลเนี่ย
เปลี่ยนเลยไงโซบาสเปลี่ยนเลยขอเพิ่มได้หนึ่ง
ตี
เท่าไหร่
เก้าพันเอ้ย
เท่าไหร่ หมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่นเก้า
หมื่นสี่ป่ะเฮ้ยหมื่นหมื่นเก้าเดี๋ยว
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าของหมื่น
ขอหมื่น
บอกผมตัวผมไม่เล็กนะครับ
หรือจะปล่อยเอาแดม ไทยเดา
เดาเดาจังไดกับบรุษ
จริงอ่ะไม่หลุดจริงอ่ะ
เซต้าเปล่า
ท่าไหนก็ไม่หลุดจริงดิ
เทธาโดรอน
มันจะสักเท่าไหร่เชียววะ
เท่านี้ เท่านั้นแหละ ฟอยด้วย
ติดติดเทคแวน
พอไปเดียว
สี่เว็บจั่ว
ตีสี่จั่ว ห้าพันชิวชิว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตีแบนของห้าพัน
มันปลด limit แล้วนะ
แดมก็ไม่มีอินเตอร์เซปได้
บอกไว้ก่อนนะยูมันปลด limit แล้วนะยู ปลด limit แล้วนะยู
อืม
สิบเอ็ด
มันจะลุกใช่ไหม
ใช่ลูก
ยังนี่ wave สี่ wave สี่ wave สี่ไม่ใช่ตอนนี้
เข้าเลย
หือ
ไทดันตีได้สอง
เฮ้ย
ที่แบนมานั่น
ที
คีแวนพลัง
เฮ้ย
แวนได้ทีแวนด้วย งานหยาบ
บอดด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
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 หมื่นสี่
สิบสี่
รอบแรกหมื่นสี่รอบหลังก็หมื่นห้า ใช่ปะวะ
บอก
มันจะมันจะเหลือ
เก้าพัน
มันเหลือเก้าพันกับบูธข้างหลังเท่าไหร่นะ
เก้าพัน
หมื่น
หมื่นหนึ่ง
เจ็ด
หนึ่ง
เออหมื่นหนึ่ง
เหลือหมื่นหนึ่ง
หืม
เฮ้ยดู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 ขากล้องดูขากล้อง
โอ้ย ปวดขาเน็บกิน
เดี๋ยวหมื่นหก
ยืนเป็นยืนไปหาบุ๊ก
หรือเปล่าวะ
มันลบห้าพันหมื่นหกลบห้าพันก็เหลือหมื่นหนึ่ง
ก็เหมือนเก้าพันเก้าพันกับเจ็ดอ่ะ
ยูมันเก่งจนตะคริวกินเลยอ่ะ
ก็เจ็ดสิบหกลบห้าพันสิบเอ็ด
เออหมื่นหก
สิบหก
เท่าไหร่
ห้าพันห้าพัน
ไม่ได้
ขอห้าพันเรียนมีหนึ่งตัวเสร็จได้ ผมปล่อยรัวๆ
อือหือ
ตี
สิบหก
ขอห้าพัน
หืม
skill ไว้นี่
มันไม่ใช่สิบหกหรอ
เอ้ยเออสิบหกดิมันได้ทีหนึ่ง
สิบหกของหมื่น
หมื่น
อ๋อหมื่น
ขอหมื่นขอหมื่น skill ไว้นี้
เออมันได้ถิกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่
เห็น
ก็ลูกเต๋ามีก็ไม่วางทับ
เขาไม่จบ
ลืมลืมลืม
ไว้จะได้แบบเห็นเห็น
อืม
สกิล
หักให้มันลบห้าพันอยู่นี่
skill ตัวไอ้ skill van เห็น rear ตีครั้งที่สี่
อ๋อ จัดไปก่อน
limit break
ทิ้ง ทิ้งสองป่ะ
จัดไปแล้ว
อ้าว
ฮะเขาสอง
ปิ้ง
มือ
แล้วมีเสียงปิ้งมันหน้าแบนเลย
ให้เขาจ่ายคอร์สได้เสร็จก่อนจ่ายคอร์สเสร็จแล้ว
ตีแม่ม stand
อ่าเสร็จแล้วเชิญ
ขาดแล้ว
ขาดเปล่าหมื่นหนึ่งโอเค
เอาแล้วนี่
เยแค่มันให้สองหมื่นปัจจัยกัน
ขอหมื่นเดียวให้สองหมื่นคนแม่งรวย
ตี
เพอร์เฟก
ว่ะ
หมดมือ
ใบนี้ตีครั้งที่สี่ตัวหนึ่งไอ้ skill ตัวเปิด
จากตัวเริ่มจากตัวเริ่ม
ต้องไปตัวเริ่ม ที่ โอ้ยนักกับไม่
โอ้โห
แต่ยูไม่มีอะไรเล่นแล้วหมดมือ
โอ้
เออไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่มีเลีย
last stand แล้ววะยู แต่ต้องเช็คให้ได้ฮิวสักสองใบอะถึงจะพอถูถ่าย
ก็บาส รีไทายให้เลีย
ภาวนาหน่อย
แล้วมายุรู้ใครอ่ะ
นี่ ไอ้นี่มันไม่เห็นรีเจียน
เอ้าโอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันมันให้คนมันให้ตัวเองได้เหรอตัวที่จับลุกอ่ะใบนู้นใบนู้น
อะไรมันให้ตัวเองอะไรวะ
ให้ใบอื่นหรือว่าให้ไหน
ไหนดูนี้
ก็มันติดเทคเอาตัวมันเอาเทคจากตัวนี้ให้ไปไม่ใช่เหรอ
retire อยู่ในนี้ถ้า vanguard คุณมีว่าคำว่าไรเซอร์เลือก rear guard
มันเลือกเฉยๆ
อ๋อแวน
อืม
ถ้า vanguard คุณมีคำว่าไรเซอร์
แวนแวนแวนมันแวนตีแวนตี
อืม
อ๋อเมื่อ van ตีใช่ใช่
เออเมื่อแวนตี
อ๋อคือถ้า van ตีอันนี้จะลุก
อืมก็เหมือนกัน skill เดียวกันแต่
อ๋อคือมัน
อ๋อ
นี่มันต้องเห็นรีเจียน
ใช่ อืม
เอา
ในเธอนั้น
มันชี้ไว้ก่อนให้ว่าถูกตัวเองนี่ไปแล้ว
เธอนั้นแล้วก็
หมื่นหก
เขามีแค่สามแดมว่ะ
เขาปล่อยได้
ตีใจต้อง
เพิ่งจะคิดว่ากำจัดไทดอลตอนนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มันดูว่าห่วงว่า
ก็มีแดมที่หงายอยู่เพียงแค่ใบ
ไม่ซ้ำเลยเหรอ
ข้าสัมผัสได้ว่าสามใบเนี้ยบอด
เดียว
มันไม่มี
เอ้ยมี
มันอาจจะได้ฮิวทั้งสองใบก็ได้อยู่
ไงมัน
ไม่เชื่อซาตาน
กาดไอ้ที่จั่วๆไป
เอ้ย
ได้
Why did you say that?
มันขอหมื่นใช่ปะ
ผมว่ามันเป็นเกรดสามจะเอาเกรดสามขึ้นมาไลท์รีเจนได้แล้วก็
แวนมันตีแวนอยู่แล้วล่ะ
มันจะมันจะเบิ้ลคีตอนเนี้ย
หรือมันจะตีเลียถ้ามันตีเลียก็ปล่อย
จะเบิ้ลคีอยู่
อืม
กลายเป็นซาตานไปแล้วเหรอ
จะเบิ้ลคี
ไม่เห็นยาก
ให้หมื่น
อยู่จะเบิ้ลคี
เลย
ตีใคร
ตะกี้นี้ก่อน
เอาว่ะรอบนี้มันเอาว่ะ
ไลเซอร์หมดแล้วก็
ใช่เปล่าไรเซอร์เปล่า
ขอดูก่อนดิ
ก็นี่ไง
อ๋อมันต้องโชว์
เออมึงไม่ให้ดูแล้วก็มาโมย
พี่เป้มึงบอกเขาไปเราก็อยู่ให้พี่ดูคนเดียว
ไม่ได้ มันต้องโชว์เขา
ไม่คือมึงต้องให้เขาดูสิวะมันมันให้แสดงอยู่แล้วเพราะว่ามันมันต้องเป็นลายเซอร์หมด
เออ เอาเกรดสองเก็บขึ้นไปจะได้ตายสมบูรณ์แบบ
<laughs>
เก็บแป๊บหนึ่ง
เอาอะไรวะ
ก็ถิกหมื่นนั่นแหละ
แต่มันกลับเข้าเด็กได้ไม่เหรอ
แต่ไม่เดี๋ยวมันต้องเอาไปกาดตาหน้าแล้วเนี่ย
จะ
เอาไปรีเจียนดีไหมวะ
จะเก็บทิ้งเยอะๆไว้อะอยู่
มึงห่วงอะไรแต่เหรอคีอ่ะ
กูรีเจียนเพราะว่ากูจะได้ double heal
ไม่แต่ถ้าอืม
อืม
อืมน่าจะตายก่อนนะดูแล้ว
เอานี้ไปดีกว่า
เราเก็บเกรดสามไว้จริงๆ
โอ้โห
ไอยู
แล้วยังไงได้หมื่นเดียวก็ไม่รอดอยู่ดี
มึงบ้านฮิวมันสี่เวฟแล้วแมนลุกได้
อืมใช่มันสี่เวฟสี่เวฟมันก็ตายอยู่ดีอะ
ห้าเวฟไปเนี่ย
พี จี
เอาชัวร์
ไงเนี่ย
skill พี จี
ไงหนึ่ง
แล้วกะยูกะว่าจะได้ฮิวสองใบแน่ๆไง
ใช่
ไงเดม
เชื่อซาตานใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ย
ใช่ คี
เชื่อ
คีพลังได้ไหม
ใบแรกก็ไม่ใช่
ตีใครล่ะ
โอ้ยสองเก้าแล้ว สองเก้าแล้ว
อะไรอันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไอไอเรียมเนี่ย
อย่าเพิ่งมันได้ยังไม่เสร็จ
ยังไม่ทันตียังได้ไม่เสร็จเลย
ไหนว่าฮิว
ล้าวเลย ไม่เห็นใช่ปะล่ะ
ล้าวเลย
ปล่อยยังได้
ซาตานนะอยากให้เจ้าตาย
อ๋อก็ไม่เห็นไง
เอาไงจะตีจะตีไทยได้หรือตีแวน
เพราะว่าฮิวมันจะได้เล็กไป
แล้วจะหยิบแดมมาดูทำไมกันบ่อยๆเนี่ยเราอะเฮ้ย
จะจะมาดูว่ามันมันมีฮิวกี่ใบแล้วออกมาหนึ่งใบ
ดูดิ เครียดแล้วย้ำคิดย้ำทำอยู่ดิ
ธรรมดา ตีได้แล้ว
เล่นเล่น
อะไรมึงมีพลังทั้งเท่าไหร่มึงตีไทเท่า
สองหมื่นสี่
มันไม่มีผลแล้วเราอยู่ยังไงก็เรียบร้อย
อืมเห็นป่ะเขาก็กัด
เท่าไหร่อันนี้มันเท่าไหร่มัน
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
หมื่น
สองพันสี่
ขอหมื่นขอสองหมื่นดูละ
ไอ้เคที่พี่พี่ขี้ขี้ขี้ใหม่หมดเลยขี้ขี้เก่าหมดเลยเนี่ย
ก็อันนี้มันมี skill อะ
สกิล ยัด
นั่งไงตายดอ
อืม
บวกสามพัน
ดูแล้วคงต้องมี rematch
สกิลใบนี้
เก็บ
แมตช์นี้มันเละ
เข้าโซอีกใบ
กลับไงกลับกอง
อ๋อ
จิ้มเทคแวนตีสองตีสองขึ้นไปจั่ว
ตีสองขึ้นไปจั่วตอนนี้ยังไม่ถึง
ใช่ เล่นตอนนี้ยังไม่ถึงตีสองจั่วไม่ได้
ยังไม่ได้ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยง
เมื่อการเมื่อเป็นการโจมตีไปสองขึ้นไป
เฮ้ยบ่ายบ่ายบ่าย
ห้าพัน
บอสน้ำมามั่ง
ถ้าได้ฮิวตอนนี้แวงก็จะเบากัดเราไป
น้ำเปล่า
ใช่
ตอนนี้แวงไม่มีพลัง
ใช่ใช่
ไอ้นี่ก็จะตีไม่เข้า
อืม อะไรเหรอ
จับมือ
ทำการ์ดกระเด็นแบบยุกิได้ไหม
ต้องมี rematch ไหม
เออ